สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้พี่น้องของเรา นะหลังจากถ่ายคลิปเสร็จเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ มันไม่มีสัญญาณนะฮะ เอฟ ซี ก็เลยพากันเดินนะ นะ ด้านโน้นเนาะ เมื่อสักครู่ผมก็ลงไป หลังบ้านของคุณลุงถนอมนะฮะ นะตอนนี้ <coughs> โอ้ย เออเนาะลืมเนาะ นะฮะ เอฟ ซี ทำไมผมมีกุญแจรถทำไมผมไม่ขี่รถมาเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไป เดินไปด้านนี้นะฮะ ตรงด้านหน้าเนาะก็จะเป็นวัด ภูไม้ฮาว นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น หน่วย ป่าไม้นะฮะ นี่นะฮะทุกคนก็เดิน เพื่อที่จะ ไปลงคลิปนะฮะให้กับพี่น้อง ทางบ้านได้ รับชมกัน นะฮะ แถวฝั่งถนน สองฝั่งถนนก็ โอ้ โอ้มาเร็วแท้ คือเร็วแท้อีพอ นะฮะ มา ก็เป็นคลิปธรรมชาติเนาะ วันนี้นะครับ เอฟ ซี นะ การทำงานของเรานะครับ มันก้าวแรกเนาะ มันก็จะ ติดติดขัดขัดนะฮะ เราก็จะพยายาม นะ ก้าว ผ่านจุดแรกไปให้ได้นะฮะ เอฟ ซี ก็ไม่ไกลเนาะที่เราเดินมา เพราะว่าบ้านตรงนี้ บ้านหลังนี้มี Wi-Fi เดี๋ยวพวกเราก็จะมาเช่า Wi-Fi เพื่อที่จะลงคลิป ให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับชมเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราทำงาน นะเราก็จะมา ลงคลิป นะ อ่าอยู่กับ บ้านหลังนี้นะฮะ เอฟ ซี นะ นี่ นี่นะ โอ้โหหน้าบ้านนี่ นะ เขียดอึง มันจะลงมาจากเขานะฮะ มันจะ มาลงอยู่บ่อนี้เนาะ กบเขียดนะมีนะ เอฟ ซี นี่ ยังไง นี่บ้านหลังนี้นะครับ เพื่อที่จะ เออเราจะมาลงคลิปนะฮะ เอฟ ซี
ใช่บ้านหลังนี้ ก็เดินไม่ไม่นานเนาะเดินแป๊บเดียว
ใช่ ใช่อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ